ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเอนกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆอยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ
เรียน ท่านนายอำเภอเมืองเพชรบุรี ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่ง ท่านนายกเทศมนตรีตำบลหนองขนาน ท่านกำนันตำบลดอนยาง กำนันตำบลหนองขนานผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทั้งสองตำบล ผู้นำชุมชนสมาชิก เทศมนตรีตำบลหนองขนานสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนยาง คณะอสมกลุ่มประชาชนกลุ่มประชากรผู้แทนหน่วยราชการ คณะวิทยากร ผู้ปกครองของนักเรียนคณะครูผู้บริหารโรงเรียนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมนายชัยวุฒิผู้เทศนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนยางในนามของคณะกรรมการจัดงาน รู้สึก ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมกิจกรรม กิจกรรมโยนต้นกล้านะครับ ซึ่งเป็นขั้นตอนหนึ่งในกระบวนการผลิตข้าวในโครงการแหล่งเรียนรู้สู่สถานศึกษาเยาวชนต้นกล้าตามหลักเศรษฐกิจ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเคียงคู่ชุมชนของโรงเรียนบ้านบ่อขม ในครั้งนี้
ครับสวัสดีครับผมนายฐานุศักดิ์บัณฑิตสมิทนะครับคุณครูโรงเรียนบ้านบ่อขมครับเป็น ผู้รับผิดชอบแล้วก็มีน้องๆอีกหลายคนก็คือช่วยกันรับผิดชอบในโครงการนี้นะครับก็ ถ้าพูดขาดตกบกพร่องยังไงต้องขออภัยด้วยครับวันนี้ตื่นเต้นมากมีแขกผู้มีเกียรติมาร่วมในงานนี้เยอะมากครับ กิจกรรมนี้ครับเริ่มจากใน ภาคการศึกษาที่แล้วนะครับก็มีการทดลองนะครับเราเรามีการทดลองที่จะให้เด็กๆครับได้ปลูกพืชปลอดสารพิษนะครับเราได้รับความร่วมมือจากชุมชนนะครับโดยเฉพาะ ป้าแหม่มป้าแหม่มที่อยู่หน้าโรงเรียนเราครับได้มอบที่ให้กับโรงเรียนเรานะครับเป็นการมอบเพื่อให้เด็กๆได้ลงไปร่วมทำกิจกรรมนะครับและในภาคการศึกษาที่แล้วครับท่านนายอำเภอก็ได้มาร่วมกิจกรรมในการ ปลูกผักปลอดสารพิษลงไปในนาครับซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยเราปลูกผักหลายอย่างมากนะครับมีทั้งเราได้ทำการเพาะต้นกล้าเอาไว้ทั้งสองแบบเลยครับมีการเพาะต้นกล้าไว้บนดินก็คือเป็นการเพาะต้นกล้าเพื่อเอาไว้โยนในวันนี้กับอีกแบบนึงก็คือเราเป็นการเพาะเมล็ดเพื่อให้มันงอกนิดหนึ่งแล้วเราก็เอาไปหว่านไว้ในนาข้าวรอเอาไว้เพราะฉะนั้นวันนี้กล้าข้าวที่เราเพาะไว้ ด้านหลังนี้กับในนาก็น่าจะมีขนาดใกล้เคียงกันนะครับกิจกรรมในวันนี้ก็เลยเกิดขึ้นแล้วก็จะได้ให้แขกผู้มีเกียรติหลายๆท่านนะครับได้เข้าไปดูนาแล้วก็ถ้าใครสะดวกก็โยนข้าวกันครับโยนข้าวกันการโยนข้าวก็เป็นการปลูกข้าวอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็หวังว่าเดี๋ยวแขกผู้มีเกียรติหลายๆท่านเมื่อมีการดำเนินการ
กราบเรียนท่านนายกเทศมนตรีตำบลหนองขนาน ท่านเกษตรจังหวัดเพชรบุรี ท่านกำนันตำบลดอนยาง กำนันตำบลหนองขนาน ผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทั้งสองตำบล ผู้นำชุมชนทุกท่าน สมาชิกเทศมนตรีตำบลหนองขนาน สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนยาง คณะอสม กลุ่มเกษตรกร ผู้แทนหน่วยงานราชการ คณะวิทยากร ผู้ปกครองนักเรียน คณะครู ผู้บริหาร และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ข้าพเจ้า นางสาวกานดา ดาราพันธ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบุรีเขตหนึ่ง ในนามของผู้ ในนามของคณะผู้ดำเนินงาน และผู้ขับเคลื่อน โครงการแหล่งเรียนรู้สู่สถานศึกษา เยาวชนต้นกล้า ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่ชุมชนในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ข้าพเจ้าขอกราบเรียนเชิญ ท่านนายอำเภอเมืองเพชรบุรี ได้ให้เกียรติกล่าวเปิดกิจกรรมการให้ความรู้เรื่องการผลิตข้าวในโครงการแหล่งเรียนรู้สู่สถานศึกษาเยาวชนต้นกล้าตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเคียงคู่ชุมชนของโรงเรียนบ้านบ่อขม ต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณครับเรียนท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ พื้นที่พื้นที่อาการศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขตเขตหนึ่งนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนยาง ท่านนายกเทศมนตรีตำบลหนองขนานท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านแขกผู้มีเกียรตินะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียน บ้านโรงเรียนบ้านบ่อขมนะครับแห่งนี้ ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มา เยือนโรงเรียนแห่งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับก็ขอให้ทุกท่านได้ช่วยกันนะครับเพื่อให้โรงเรียนของเราอยู่คู่กับชุมชนอยู่กับหมู่บ้านต่อไปนะครับ ก็บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดกิจกรรมการโยนกล้าข้าวในโครงการแหล่งเรียนรู้สู่สถานศึกษาเยาวชนต้นกล้าตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเคียงคู่ชุมชนณบัดนี้ขอขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณท่านประธานรัฐมนตรี ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญถ่ายรูปนะครับหนึ่งรูปก่อนครับบันทึกภาพเป็นไว้เป็นที่ระลึกก่อนครับขอเรียนเชิญถ่ายรูป
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ
แล้วเขาเขาตอนที่เห็นมาอันนี้เป็นเด็ก
ปีนกาย
อนุบาลค่ะ ประถมนะคะ
ซบลงแนบอุ่นไอดิน
อันนี้เป็น
สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน
ได้สวยงามเด็กต้องไปซื้อสมุดดูด้วยค่ะต้องเป็น
แต่จะรู้ ว่าพื้นดิน
ใช่ใช่ครับใช่
อันนี้ก็คือกระดุม
ครับ
ท้องฟ้าหน้าบ้าน
จาก แม่
ครับ
นั้น
มา แล้วครูก็มาเต้น
ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆ
ที่เป็นเจ้าของที่ดินนะ
อยู่อย่าง
ครับ
คะออกที่ออกค่าไถให้ด้วยครั้งแรกสามพันกอเลย
พอเพียง ใกล้ตัวความสุขยังมี
บอกผมได้เปรียบตรงที่อยู่สองตำบล นะคะ
อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ
เขาก็จะมีความพยายามในการรดน้ำให้ถึงในวันนี้นะคะ
สุขจริงแท้ในชีวิตคน
มี ดูดูดูสายตาดู
ดูสายตาค่ะ
ดูสายตาอ่านที่
ได้ไม่ไก
ชอบมาก
สายตาครับ
ล
เรื่องของความตั้งใจ
ตั้งใจมากเลยครับ
อยู่ในใจของคน
ครู ที่โรงเรียนเป็นพันไหนก็ขอเหยียบเก้านุ่ม
รู้จักเพียงพอ
ของนิ่ม ก็จะเป็น
ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี
ตรงไหน
อยู่อย่างพอดี
ครูลงไหนครูลงไหน
ไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ
น่ะมีคนแซวเอาให้เสร็จเลย มาลงมามาช่วยกันไม่คนเดียวไม่เสร็จ
สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวแผ่นดินของเรามีแสนอุดมสมบูรณ์บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไพศาล สร้างธรรม อะไร ทั่วแคว้นแดนไทย เราไทยเราว่า มาม่วงมาขาม มาพร้าวมา กลางพืชผล ต่างๆล้วนงามตระการ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวแผ่นดิน ของเรามีแสนอุดม สมบูรณ์ บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทย ไพศาล สร้างบ้าน แปลงเมืองให้เกียรติไทย ลือเรื่องไปทั่วทุก ถิ่นฐาน จูงวัวไปขายจูงม้าไปขายปวงราชทั้งหลายได้อยู่เป็นสุขสำราญ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวแผ่นดิน ของเรามีแสนอุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทย ไพศาล ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวแผ่นดิน ของเรามีแสนอุดมสมบูรณ์บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไพศาล สร้างธรรม นาไร ทั่วแคว้นแดนไทย เราไทยเราว่า มาม่วงมาขาม มาพร้าวมากลางพืชผล ต่างๆล้วนงามตระการ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวแผ่นดิน ของเรามีแสนอุดม สมบูรณ์ บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทย ไพศาล สร้างบ้าน แปลงเมืองให้เกียรติไทย ลือเรื่องไปทั่วทุก ถิ่นฐาน จูงวัวไปขายจูงม้าไปขายปวงราชทั้งหลายได้อยู่เป็นสุขสำราญ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวแผ่นดิน ของเรามีแสนอุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทย ไพศาล
มีบ้างไหม ที่เคยคิด ให้ชีวิตเป็นดังฝัน ไปไกลกว่าคืนวันมีปัญหา จะอยากดี มีหรือจน ทุกทุกคนมีความหวัง การศึกษาคือพลังชุบชีวา การศึกษาใหม่ ช่วยชุมชนแก้ไขปัญหา ความจนยากไร้ปัญหาใดๆพ่ายเจตนา ของเด็กนักสู้ รู้จักเรียนรู้ตลอดชีวา โรงเรียนในฝันคุ้มพลังปัญญาของชุมชนไทย รวมกำลัง ประชาไทย โรงเรียนไทยพัฒนา สร้างชาติด้วยปัญญาของเด็กไทย จากวันนี้ เราจะฝัน เพื่อพรุ่งนี้สวยสดใส ชุมชนทั่วแดนไทยวิวัฒนา
ของความแตกต่างระหว่างนาหว่านกับนาโยนกล้าว่าเป็นอย่างไร ผลดีผลเสียเป็นอย่างไรนะครับคุณเชิญครับเด็กๆตบมือ
สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียน เหนื่อยไหมนักเรียนเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมเนาะ ร้อนไหม โอ้โห นั่งในร่ม
มีบ้างไหม ที่เคยคิด ให้ชีวิตเป็นดังฝัน ไปไกลกว่าคืนวันมีปัญหา จะอยากดี มีหรือจน ทุกทุกคนมีความหวัง การศึกษาคือพลัง
ลุงเพียรเป็นประธานสปกเอาลุงเพียรลุกหน่อย
ชุบชีวา
ลุงเพียรเป็นประธานสปกอยู่อำเภอเมืองเนาะอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงหนองขนาน
การศึกษา ช่วยชุมชนแก้ไขปัญหา
นะครับนะให้ให้ลุงเพียรแนะนำก่อน
ความจนยากไร้ปัญหาใดๆพ่ายเจตนา ของเด็กนักสู้ รู้จักเรียนรู้ตลอดชีวา โรงเรียนในฝันคุ้มพลังปัญญาของชุมชนไทย รวมกำลัง ประชา ไทย โรงเรียนไทยพัฒนา สร้างชาติด้วยปัญญาของเด็กไทย จากวันนี้ เราจะฝัน เพื่อพรุ่งนี้สวยสดใส ชุมชนทั่วแดนไทยวิวัฒนา ร่วมกับ